Galaxy AI คืออะไร คือความสามารถของ AI ที่ใส่ให้เลยกับเครื่อง Samsung Galaxy หรือชื่อเล่นว่าน้องปุ๊บปั๊บ Galaxy AI ดีอย่างไร Galaxy AI ทำให้อะไรๆที่เป็นไปไม่ได้และทำให้ชีวิตง่ายขึ้น เช่น ทั้งกดแปลภาษา พูดปุ๊บแปลปั๊บ ย่อบทความกดปุ๊บสรุปปั๊บ การหาข้อมูลแบบใหม่วงปุ๊บเจอปั๊บ รวมถึงการแต่งรูปเอียงปุ๊บตรงปั๊บ ที่คุณสามารถพกพาไปได้ทุกที่ Galaxy AI แตกต่างจากคนอื่นอย่างไร เครื่องเดียวรวมทุกฟีเจอร์ ปลอดภัยใช้ฟรีไม่ต้องมีเน็ต เพียงแค่ล็อกอินเข้าใช้ Samsung Account แล้วถ้าลูกค้าจองวันนี้จะได้ 3 สิทธิพิเศษ 1. อัปเกรดไซส์มูลค่าสูงสุดถึง 10,000 บาท 2. รับส่วนลดเพิ่มสูงสุดเพียงนำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่ มูลค่าสูงสุดถึง 6,000 บาท 3. รับส่วนลด 30%เพื่อแลกซื้อ Galaxy Watch Galaxy Buds วันนี้จนถึง 30 มกราคมนี้ขอบคุณครับ